เฮ้ยลมรั่วออกมาละ ตกใจแล้วเนี่ยอาจารย์จ๋าอย่าจับนะคะอาจารย์อย่าจับนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าคิด Channel มาทำอะไรคะ
จะไปตัดลูกโป่ง จะไปตัดลูกโป่ง
เอาลองขอเอายกขึ้นมาก่อน มันเป็นลูกอะไรนะ
ลูกที่เรา
วัน นั้นที่เราทุบมันใช่ไหม มันคือ ลูกโป่งมหัศจรรย์ใช่ไหมคะอ่ะเอามาให้แม่หนึ่งอัน ที่เราทุบที่เราบีบมันวันนั้นนะมัน จะเป็นแบบพอบีบถุงข้างในแตกนะคะ มันก็จะ พองขึ้นมาเองเลยนะไม่มีใครไปสูบลมมันนะ
เย็นด้วย
มันก็จะพองขึ้นมาเลย แต่มีข้อสงสัยอยากรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในนะคะ มันจะมีซอง มันอยู่ข้างในนะ แต่อยากรู้ว่ามันเป็นซองอะไร
ว่า
มันถึงทำให้เกิดแก๊สขึ้นมาได้นะ แต่ว่า จะให้น้องจ๊ะจ๋าปิดจมูกด้วยนะ เผื่อมันเป็นแก๊สพิษ จ๊ะจ๋าเป็นหน่วยกล้าตายหรือเปล่า
ค่ะ
กล้าไหม กล้านะ ถ้าไม่กล้าเดี๋ยวแม่จะตัดเอง กล้าเปล่า โอเค มันมีอยู่สองลูกนะคะ เดี๋ยวให้น้องจ๊ะจ๋าตัดก่อนหนึ่งลูกแล้วก็ค่อยๆฉีก อ่ะ จ๊ะจ๋าจะตัดลูกไหนก่อน ปิดจมูกก่อนนะ เอาอยู่ห่างๆตัว ปิดจมูกก่อน เพราะความไม่รู้นะว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในนะ ลมออกแล้วยังคะ เอา เฮ้ย ลมรั่วออกมาละ ตกใจแล้วเนี่ยอาจารย์จ๋าอย่าจับนะคะอาจารย์อย่าจับนะ อ้าวรู้แล้ว มันเป็น สารเคมีนะน้องจ๊ะจ๋าอย่าจับนะคะ
น้ำเหรอ
มันเป็นสารเคมีค่ะ แล้วก็ เป็นพอตัดออกมานะนึกว่า จะเป็นลมนะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นน้ำนะคะ
น้ำที่มันเป็นสารพิษอะ
ก็ไม่มีกลิ่นนะ ไม่มีกลิ่นค่ะ ไม่มีกลิ่นค่ะ แต่ว่าเป็นน้ำ พุ่งออกมาเลยนะ
น้ำพิษ
ไม่รู้ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเห็นไหมมันจะเป็นลมนะคะจะสาตัดอันที่สอง จะเป็นลมออกมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่จะแกะให้ดูนะคะ มันจะมีเอ้ยโดนมือแม่ โอ๊
ไม่ตายแล้ว
ยตายมาเนี่ย เดี๋ยวแม่จะแกะให้ดูนะ เพราะว่าข้างในนี้มันจะมีซองอยู่นะคะ อันนี้นะคะ นี่แม่ตัดออกมาแล้วนะ ที่รอบที่แล้วนะคะ ที่เราบอกว่ามันมีถุงอยู่ข้างในนะพอ เราบีบมันนะคะ ถุงแตกนี่มันพองขึ้นมาเลยนะ โอ้แสดงว่าข้างในมันจะเป็นถุงใส่น้ำนะคะ ตรงนี้มันเป็นสารเคมีนะจ๊ะจ๋าพอแล้ว ค่ะ มันจะเป็นถุงนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสารอะไรนะที่ทำให้เกิดแก๊สขึ้นมาจนลูกโป่งพองขึ้นมานะคะ
โอ้ยหายใจไม่ออก
แต่เดี๋ยวแม่จิ๊บกับน้องจ๊ะจ๋าก็ต้องไปล้างมือใช่ไหมคะ
บ๊ายบาย
เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอยู่ข้างใน โอ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มีอาการอะไรผิดปกติแล้วจะมาเล่าให้ฟังนะ เดี๋ยวเราขอตัวไปล้างมือก่อนนะคะ เรารู้แล้วล่ะ
ต้องรีบไปล้างมือด่วน
ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน โอ้ จ๊ะจ๋ารีบไปล้างมือ จ๊ะจ๋าเดี๋ยวก่อนลาเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะ
ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ด้วยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปล้างมือก่อนดีกว่า
รีบไปล้างมือ